لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله.
เรากลับมาคุยกันต่อในช่วงที่ 2 ของเส้นทางสายใหม่นะคะ ทั้งคุณซอลิฮะและทั้งคุณคอดียะห์ได้เล่าให้เราได้ฟังถึงบททดสอบนะคะ ซึ่งแต่ละคนก็ได้ผ่านเส้นทางที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ เรียนถามคุณคอดียะห์นิดหนึ่ง เพราะว่า นานๆครั้งเราจะเจอสุภาพสตรีที่มีปัญหาเรื่องหนี้สิน ส่วนมากที่เจอก็จะเป็นเรื่องของครอบครัวบ้าง เรื่องของคนรักบ้าง เรื่องของ การศึกษาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ นี่การบริหารจัดการเงินของตัวเองเนี่ยพอมาเป็นมุสลิมปั๊บเนี่ยเรามีวิธีปรับโดยใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมามาแก้ปัญหายังไงบ้าง
ตั้งแต่เป็นมุสลิมเลยก็คือเริ่ม
ประหยัด
ประหยัดขึ้น ถึงแม้ว่ายังไม่ได้ศึกษาอย่างถ่องแท้
ค่ะ
แต่ความรู้สึกเราอะเราเริ่มไม่อยากที่จะได้อะไรแล้วความรู้สึกว่า เราตอนเนี้ยเรามีพอแล้ว แล้วก็เราอยู่กับอัลเลาะห์เรามีความสุขทีนี้ เราก็เลยไม่ต้องการสิ่งของอะไรเพิ่มเติมคือต้องการอย่างเดียวคือความรู้
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็คือ ในการดำเนินชีวิตก็คือเราจะมานั่งจัดระเบียบใหม่ ว่าหนี้สินที่เรามีอยู่เนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็อันไหนที่มีดอกเบี้ย เราต้องพยายาม
ตัด
ตัด
เอาจุดนั้นก่อน
ตัดออกให้เร็วที่สุดใช่
เคลียร์ตรงนั้นก่อน
ใช่ใช่ค่ะ
นะคะ ดอกเบี้ยเนี่ยเป็นศัตรูของความพอเพียงอ่ะมันเหมือนเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกันอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมจริงๆหลักการขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยพูดถึงโครงการเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะคะสอดคล้องกับหลักอิสลามแล้วมีคนว่ากันว่าพระองค์ท่านเนี่ยก็ได้ทรงศึกษากุรอานนะคะเพราะว่าเป็นผู้ที่ทรงดำริให้มีการแปลกุรอานเป็นภาษาไทยพระองค์ท่านทรงศึกษากุรอานแล้วก็เหมือนกับว่าแนวทางนี้เนี่ยเป็นแนวทางที่มีที่มาส่วนหนึ่งก็คือจากพระมหาคัมภีร์ของเราที่พระองค์ได้พูดถึงอัลเลาะห์ได้พูดถึงความพอเพียงเอาไว้ใช่ไหมไม่กระทั่งการกินเนี่ยยังหมูบะเซ็ตไม่ได้เลยอ่ะ
กินอยู่อย่างพอเพียง
ใช่ไหม กินอยู่อย่างพอเพียงจะตักข้าวมาก็ต้องทานให้พอเพียงจะมาทิ้งๆขว้างๆแค่เรื่องของการทานอาหารยังไม่สามารถจะฟุ่มเฟือยได้คนที่ฟุ่มเฟือยอัลเลาะห์บอกว่าเป็นศัตรูของชัยฏอนนั้นวิเคราะห์ที่น้องคอดียะห์บอกมาบางทีการที่เราเป็นหนี้เป็นสินด้วยการที่ชอบไปเที่ยวเมืองนอกหรือว่าใช้ของแพงๆหรูๆอาจจะเกินฐานะไปเนี่ยส่วนหนึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าเรายึดติดกับพวกค่านิยมประเภทวัตถุนิยม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเหมือนกับเอามาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจตอนนั้นเรายังไม่รู้
ค่ะ
ศาสนาถ่องแท้ยังไม่รู้จักพระองค์นะคะนี้เรียนถามว่าแล้วทำไมถึง
ค่ะ
มาสนใจอิสลามได้ยังไง ทั้งๆที่ไม่ได้มีแฟนไม่ได้มีอะไร
คืออันดับแรกเลย
เป็นมุสลิม
อันดับแรกเลยคือเกิดจากความทุกข์
ค่ะ
ใจ
แล้วมันไม่ไปที่อื่นล่ะอ่ะกับศาสนาเดิมก็มีไปคริสต์ก็ได้
ก่อนที่มารับอิสลามเนี่ยเคยไปบวชชีพราหมณ์ก็เคยมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
คือ ตอนนั้นมีความรู้สึกว่าพอเราเข้าไปบวชชีพราหมณ์7วัน9วัน10วัน
อืม
ก็คือเราโอเคอยู่ในวัด
ค่ะ
เรามีสมาธิตรงนั้นแต่เวลาเราออกมาเหมือนเดิมใช่
อืม ก็เหมือนเดิมทุกข์เหมือนเดิม
แต่ในอิสลามเนี่ยที่ศึกษา
ค่ะ
อิสลามคือ เราทำสมาธิหรือเราสื่อสารกับอัลเลาะห์สื่อสารกับพระเจ้าเนี่ยด้วยความรู้สึกด้วยหัวใจ
ค่ะ
ซึ่งอยู่ที่ไหนเราจะอยู่ที่ไหนคือเราไม่ต้องเดินเข้าวัด
อืม
เราไม่ต้องเดินเข้าแบบ ใน
ไม่ต้องเปลี่ยนสถานที่
ที่ที่ ไม่ต้องเป็นสถานที่
อา อัลเลาะห์อยู่กับเราเสมอแต่คำถามคือทำไมต้องเป็นอัลเลาะห์ล่ะทำไมคุณไม่ไปศาสนาคริสต์
ใช่
ทำไมถึงต้องมาศึกษาอิสลาม
มี คิดว่าเป็นกำหนดจาก พระองค์เพราะว่าอยู่ดีมีความคิดมีความรู้สึกคำพูดของเพื่อนตอนนั้นเรียนอยู่พาณิชย์อะค่ะ
อืม
เพื่อนในกลุ่มจะมีทั้งหมด
เป็นมุสลิม
12ถึง13คนทีนี้ในกลุ่มเนี่ยจะมีมุสลิมประมาณ5คน
ค่ะ อ๋อ
ทีนี้ตอนสมัยเด็กๆเราก็จะคุยกันว่าเธอพุทธนี่คือขั้นตอนทำบุญยังไงศาสนาอิสลามเป็นไงก็คือจะคุยกันเล่นๆเฉยๆ
อา อืม
อยู่ดีตอนนั้นที่เราทุกข์อยู่
ค่ะ
คำพูดเหล่านี้มันขึ้นมาว่า เธอเนี่ยศาสนาของเรานะพระเจ้าอ่ะไม่มีหน้าตาไม่มีตัวตนหรอกแต่เรารู้สึกได้ด้วยหัวใจ
อืม อืม
อยู่ดี นึกขึ้นมา
นึกถึงคำพูดเพื่อนขึ้นมา
นึกถึงเสร็จปุ๊บเราก็นึกตอนนี้เราทุกข์อยู่
อืมลองดูซิ
คอยก็นึก ลองดูซิเราลองขอดูว่าจะได้ไหม
อ๋อค่ะ
ถ้าได้แสดงว่าน่าจะมีจริงตอนนั้นยังคิดเล่นๆอยู่แต่ได้จริงๆ
ๆเออ เออ
เพราะแค่เอาแค่ความรู้สึกว่าเราอยู่ได้ด้วยตัวเองอยู่ได้ไม่ฟุ้งซ่านนี่อัลฮัมดุลิลลาห์แล้วค่ะ
อืม อืมๆๆๆคือไม่ได้ขอให้พระองค์ปลดหนี้ให้ไม่ใช่แต่ขอให้อย่างน้อยฉันมีจิตใจที่มั่นคงเข้มแข็งพอที่จะเผชิญปัญหาได้
จริงๆใช่ ใช่ค่ะ ใช่
ไม่รู้สึกว่ามันเหมือนมืดแปดด้านอะใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วแล้วพาณิชย์ที่เรียนนี่เรียนที่ไหนมาคะ
ตอนนั้นเรียนที่พาณิชยการสามเสนค่ะ
อ๋อมีเพื่อนเป็นมุสลิมแล้วเขาคุยเรื่องศาสนากันเราก็เลยจำได้ตอนนั้นมีความรู้สึกไงกับมุสลิมบ้างคะตอนมีเพื่อนเนี่ย
มีเพื่อนมุสลิม ใช่ ใช่ค่ะ ตอนนั้นยังเด็กอยู่แต่ว่า จะเป็นอะไรที่ถือศีลอด
เห็นเขาเคยเห็นเขาถือศีลอดไหม เห็นเขาละหมาดบ้างไหม
ตอนเรียน
ยังไม่ค่อยได้เห็นมาก
ไม่ แต่น่าจะเป็นละหมาดก่อนมาเรียนหรือตอนเรียนอันนั้นไม่แน่ใจจำไม่ค่อยได้
อาๆๆค่ะๆแต่ว่าไม่เคยเห็นคนละหมาดจังๆแต่ว่ารู้เขาต้องถือศีลอดกันเนี่ยรู้
ใช่
แล้วรู้ไหมมุสลิมเขาต้องยุ่งยากวิธีปฏิบัติต้องถือบวชต้องอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องพอจะรู้อยู่บ้าง
พอจะรู้บ้างค่ะ
อืมค่ะก็แสดงว่าไม่ใช่ไม่อัลเลาะห์ไม่ได้ปิดหัวใจทำให้เรามองศาสนาเป็นแง่ลบอย่างน้อยมีเพื่อนที่ทำให้เรา รู้สึกบวกอยู่บ้าง
ค่ะ
แล้วตอนจะเป็นมุสลิมไม่ได้ติดต่อเพื่อนเลยเหรอ
ตอนนั้นไม่เจอเพื่อนเกือบ10 ปีได้
อืมอืมๆขาดการติดต่อกันเลย
ใช่แต่ตอนเนี้ยเจอกันแล้วเพื่อนดีใจ
เหรอ ดีใจไหม
คือไปหาเพื่อนเพื่อนอยู่ใกล้ๆมัสยิดตรงปากน้ำสตรีนนท์นะคะ
อ๋อค่ะ
เพื่อนดีใจแบบ คือก็เขาก็ เห็นแล้วอ๋อ ใช่ใช่เหรออะไรอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยก็
อืมจำไม่ได้
ม้าของเพื่อนก็ดีใจคือไปละหมาดกับม้าด้วยของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะอัลฮัมดุลิลลาห์ค่ะคุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้างคะมาเป็นมุสลิม
เอ่อ วันแรกที่กล่าวรับคือวันเกิด
อืม
ทีนี้ตอนนั้นพ่อแม่ยังไม่รู้
ค่ะ
อีกวันหนึ่งโทรไปบอกพ่อแม่ว่า พ่อ คอดียะห์รับอิสลามแล้วนะ
อืม
แต่ขอโทษด้วยเพิ่งมาบอก
อืม
เขาก็เงียบไปนิดนึง
ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันใช่ไหม
ไม่ได้อยู่
คุณอยู่ต่างหากส่วนตัวใช่ไหม
ค่ะอยู่กับป้ากับน้า
ค่ะ
ก็เงียบไปนิดนึงในโทรศัพท์ แต่ก็ว่า
อืม
ก็ดีกว่าไปทำ อะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีก็ทำไปเถอะลูก
อืม
พ่อไม่ขัด
อืม
ก็ดีใจ
ค่ะคุณแม่ก็โอเค
คุณแม่ก็โอเค
ค่ะเพราะเมื่อกี้นี้พูดให้ฟังว่าส่วนหนึ่งสมัยก่อนตอนมีความทุกข์ก็อาจจะหันไปหาเพื่อนฝูงที่เขาอาจจะทานเหล้าบ้างไปในที่อโคจรบ้างเหมือนชีวิตวัยรุ่นหรือว่าคนทั่วๆไปใช่ไหมคะ1เข้าหาวัตถุ2คือเข้าหาสิ่งต่างๆนานาเหล่านี้
ค่ะ
แสงสี
ให้มันย้อมใจให้มันลืมทุกข์ไป
ใช่ค่ะ
ใช่
ชั่วคราวเสร็จแล้วพอมันส่างเมามันก็กลับมา
ค่ะ
เหมือนเดิม
ทุกข์กว่าเดิม
ใช่
ใช่เปล่า
ใช่
สุขภาพด้วย
สุขภาพแย่อีกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณซอลิฮะนี่เห็นสวยๆอย่างนี้สมัยก่อนเปรี้ยวไหมคะ
เปรี้ยวค่ะ
เปรี้ยวเลยนะคะเป็นยังไงบ้างคะบรรยายสภาพเอาการแต่งตัวก่อน
ค่ะ ก็พอประมาณนะคะถึงไม่ถึงกับ
ค่ะ
โป๊ค่ะแต่
อืม เซ็กซี่อะง่ายๆใช่ไหมมีโชว์บ้างคนสวยอะเนาะเดี๋ยวนี้กลายมาเป็นปกปิดแล้ว
เซ็กซี่ค่ะอะไรค่ะเนี่ย มีโชว์ เออ <laughs> ใช่ค่ะแต่ก่อนจะชอบแบบ
อืม
คือจะพูดดี <laughs>
ใส่
ชอบแต่ง
ชอบใส่เสื้อ
เดี่ยว
ตัว
ลายแบบว่าอะไรให้
<laughs> เอว
อ๋อเอวลอยเอว
เห็นแบบ
ลอย
ลอย
ให้เห็นพวก
โชว์ดือ
จิว
เอวเราอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอวลอยเอวลอย
ชอบแบบนี้
อืม
ชอบแนวนี้แต่
อืม
นี้ก็มาเปลี่ยนสไตล์ตัวเอง ดูตรงนี้ดีกว่า
อืม
เพราะว่ามัน <laughs> รู้สึกว่า
ดีกว่ายังไง นี่มันปกปิดมิดชิดเลยนะคนมอง
รู้สึก
ใช่
ว่าแก่ไหม
ปลอดภัย
ไม่ค่ะตรงนั้นตอนนี้มองดูแบบ มันไม่ใช่อ่ะไม่ชอบ
อืม
ไม่ชอบการแต่งตัวแบบนั้นเลย
ค่ะ
ตอนนี้ปกปิดทุกอย่างชอบ ให้ไปแต่งตัวแบบเดิมก็ไม่เอาแล้วไม่มีแบบอย่างนั้นแล้ว
อืม ทุกวันนี้เวลาออกจากบ้านคลุมฮิญาบไหมคะ
ทุกวันค่ะ ก้าวออกจากบ้าน ตั้งแต่รับอิสลามมาไม่มีเปิดจะ
อืม
ตลอดเลยอันเรา <laughs> แบบคิดว่า เมื่อเราว่ามาอยู่ตรงจุดนี้แล้วเราจงปฏิบัติสิ่งที่พระองค์
เหมือนเป็นเครื่องแบบของพระองค์นะ
สั่งเรา ใช่ค่ะ
ค่ะ การคลุมฮิญาบเหมือนเป็นเครื่องแบบของพระองค์ก็คือตั้งมั่นเลย
ใช่
ตั้งแต่วันแรกที่เป็นมุสลิมมา
ข้อนี้เราต้องทำให้ได้
ค่ะ
ผ้าคลุมเอีย
การคลุมผมนะคะคุณคอริยะล่ะคะคุณคอริยะล่ะคะเหมือนกันไหม
ใช่
ค่ะ ก็รับอิสลามได้ ตอนแรกครั้งแรกอาทิตย์2อาทิตย์แรกเนี่ยยังไม่กล้าคลุมผมไปที่ทำงาน
อืม อืม
คือยังมีความรู้สึกกลัวๆกล้าๆอายอยู่
อายอืมค่ะ
ทีนี้ก็เริ่มอ่านหนังสือเรื่อยๆปุ๊บเขาบอกว่าถ้าเราทำไม่ครบ เราไม่คลุมฮิญาบ
อืม
เราไม่แต่งกายให้ถูกต้องบาป
อืม อืม
คำนี้ <chuckles> ทำให้เรากลัวกลัว่
เนาะกลัวเนาะ ใช
แล้วมีอยู่ประโยคนึงเท่าที่จำได้แต่เป็นหะดีษอะแต่ขออนุญาตจำไม่ได้ว่าเขียนว่าอะไรขอแปลเป็นภาษาไทยเหมือนกับว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ถ้า ถ้ากลัวคือสิ่งที่เรากลัวมากที่สุดคืออัลเลาะห์
ค่ะ อืม
อัลเลาะห์องค์เดียวเท่านั้นสิ่งที่เรานับถือ
อย่างอื่นก็ไม่ต้องกลัว
ใช่
ไม่ต้องกลัวมนุษย์หน้าไหนว่าง่ายๆใช่ไหม
เราละหมาดด้วย
ใช่
ขอให้กลัวอัลเลาะห์องค์เดียว
ค่ะ
ใช่
ใช่ไหมคะ
ตอนละหมาด
ใช่ค่ะ
แล้วยังไงก็คือ
ด้วยค่ะ
แล้วก็
ไป คลุมฮิญาบไปเลยเหรอ
ก่อนที่จะไปวันจันทร์ก็คือโทรไปหาหัวหน้าก่อนว่าพอดีรับอิสลามแล้วประมาณสัก2อาทิตย์ขอคลุมฮิญาบได้ไหมคะแต่ก็คือแต่งตัวให้สุภาพไม่ลุ่มล่ามอะไรมาก
อืม
หัวหน้าก็ให้ค่ะอัลฮัมดุลิลลาห์ให้เพราะว่าก่อนที่เราจะพูดอะเราขอพรด้วยขอดุอาด้วยตอนนั้น
อืมอัลฮัมดุลิลละห์ อืมใช่ๆก่อนจะไปขอมนุษย์ขออัลเลาะห์ก่อนนะ
ใช่ค่ะ
นะอัลเลาะห์ทรงโปรดนะขอความเมตตาจากพระองค์ก่อนจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะคุณผู้ชมเราขอดุอาอย่าบางคนบอกว่าแหมมุสลิมเนี่ยนะอะไรนิดอะไรหน่อยก็ขอดุอาไม่รู้จักพึ่งตัวเองบ้าง
ขออัลเลาะห์ก่อน ค่ะ
เคยได้ยินคำพูดนี้ไหม
เคยค่ะ
เออ รู้สึกไงบ้าง
เคย เขาบอกว่าเห็นเขาพูดบอกว่าทำอะไรขึ้นอยู่กับตัวเรา
อืม
แต่เมื่อขึ้นอยู่กับตัวคุณทำไมคุณคิดจะไปตรงนั้นแล้วคุณไม่ได้อะ
อืม
<chuckles> ถ้าไม่เป็นความประสงค์ของพระองค์
อืม
ใช่ไหมอะ
อย่างวันเนี้ยมาเจอกันเนี่ย
<chuckles>
ใช่ไหมคะเรามานั่งคุยกันเนี่ยก็คืออัลเลาะห์ประสงค์มา
ใช่ค่ะเป็นความประสงค์ของพระองค์ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ให้ได้มาเจอกันให้ได้มาคุยกันใช่ไหมคะถ้าเกิดอยากจะไปเหลือเกินปรากฏอ้าวรถติดหรือว่าไปไม่ได้ไม่สบายอะไรก็แม้กระทั่งคนจะไปทำฮัจญ์เนี่ยเคยได้ยินไหมเขาเล่ากันจะไปทำฮัจญ์อยู่แล้วจองตั๋วแล้วซื้อแล้วจะขึ้นเครื่องบินอยู่แล้วไปที่สนามบินแล้วปรากฏ
ใช่
เป็นโรคหัวใจ
อืมใช่ค่ะ
ช็อก อาจจะต้องหามกลับบ้านบางคนเตรียมไว้หมดแล้วนะตั๋วเครื่องบินซื้อหมดแล้วพ่อเกิดตกบันได
ใช่
ค่ะ
ทั้งหมดต้องแคนเซิล6คนในบ้านเพราะต้องมาดูแลพ่อ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่า โลกนี้คือความแน่นอนนะคะทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแต่พระองค์จะประสงค์
พระองค์ใช่ค่ะอย่าไปคิดว่าตัวเราอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่าไปคิดว่า
ใช่ไหม ตัวเราคือตัวเราฉันเจ๋ง
อย่าไปคิดว่าใช่ใช่ค่ะ
อืม
คือสิ่งที่เราอ่อนโยนแล้วแบบ ไม่โต้ตอบการที่เขามาแรงอะไรอย่างเงี้ยเรา
อืม
มันดีนะว่าไหมดี
อืม
เหมือนแบบ
ใช่ค่ะ
มันไม่ต้องไป แคร์ทำไมโน่นอัลเลาะห์ดีกว่าเราทุกสิ่งอย่างเราฝากไว้กับพระองค์ดีกว่าอะไรเงี้ยเราไม่จำเป็นต้อง
เขามาแรงนี่ มัน เราจะมีวิธีคิดยังไงเวลาเขามาแรงกับเราเนี่ย
บางคน
เวลาเขามากระทำกับเรา มาเอาเปรียบเรามานินทาเรา
ก็ ใช่ๆอันนี้ประเด็นนะประเด็นใน
มาใส่ร้ายเรา
ใช่
สังคมเรานี่มันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
เราทำยังไง เราทำยังไง
ทุกวันนี้มันรู้สึกแบบว่า เย็นเย็นชาแบบว่า ไม่เป็นไรอะไรอย่างงี้คิดอย่างเดียวว่าอันตัฟฟิรุลลอฮ์อัลเลาะห์เรา ฝากไว้กับพระองค์ดีกว่ามอบหมายให้กับพระองค์ใช่มอบหมายไว้ให้กับพระองค์ดีกว่าอะไรเงี้ยเนี่ยปัญหาจุดเนี้ยส่วนมากทุกคนจะโต้ตอบกันปะทะกัน
จริงไม่จริงอัลเลาะห์รู้ อืม อืม
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
บังคับจิตใจตัวเองไม่ได้บางคนก็ฆ่าปาดคอกันอะไรเยอะแยะ
อืมเธอว่าฉันฉันว่าเธอ
ยิง ข้างบ้าน มีปัญหากันยิงกันตาย
อืม
ปัญหาสุดท้ายคือสิ่งที่มันก็ลบ ใช่ไหมคะนี่แหละก็เลยทุกวันนี้อยู่กับพระองค์นะ
ค่ะ
อันทำอยู่แล้วแบบอัลเลาะห์คิดถึงพระองค์ไว้ดีกว่า
อืม
ไม่เป็นไรวันนี้เขาอาจจะมองเราผิดพรุ่งนี้เขาอาจจะมองเราถูกก็ได้อะไรเงี้ยแบบ
อืม
เหมือนที่แบบคิดตอน ที่ว่าอยากให้ เหมือนนบีบ้างอะไรเงี้ยให้ได้สัก20%
ค่ะ
ให้มีจิตใจสงบใครจะพูดอะไรให้เราอะไรเงี้ยขออันตาฟิรุลลอฮ์ว่าไม่เป็นไรอะไรเงี้ยไม่ดีกว่าเราไปปะทะกันปะทะกันความเสียหายเยอะแยะเลย
ถ้าเขาพูดถ้าเขาพูดถ้าเขาพูดไม่ต่อหน้าเรายังไม่เป็นไรถ้าเกิดเขาพูดต่อหน้าล่ะ
คือเขา
ซอลิฮะทำยังไง
ต่อหน้า
เออต่อหน้าเลย ไหวไหมซอบัตไหวไหม
ต่อหน้าก็มีเหมือนกันนะที่ทำท่าทางแบบว่าแต่ไม่รู้ในเขาคิดยังไงกับเราแต่เขาอาจจะมองเราแล้วแหละว่า
อืม อืม ค่ะ
แบบเหมือนหน้าตาเราอาจจะเป็นแบบไปหมั่นไส้เขาอะไรที่จริงเราเป็นหน้าตาอย่างนี้
ก็เนี่ยหมั่นไส้อะเอาง่ายเอาง่ายหมั่นไส้ไม่ถูกชะตา อา
อย่างนี้ใช่ใช่
เอาไงมาต่อหน้าเลยซอลิฮะจะซอบัตได้ไหม
<laughs> ก็อาจจะบอกว่า <laughs> มีนะคะมีไม่ใช่ไม่มี
อาแล้วทำยังไงทำยังไง
จะเดินหนีมากกว่าแบบว่า
เดินหนีไปเลย
มองหน้าเขาอย่างเงี้ยแล้วก็เชิดแบบไปเลยแบบว่าแบบ
<laughs>
มีแต่ก่อนนี่ไม่ได้คือแบบ
ต้องถาม
ขึ้นอ่ะมันขึ้นอ่ะมีอะไรอ่ะอะไรคือเหมือนหน้าเราอ่ะไป
อืมปี๊ดปี๊ด อืม อืม
มีค่ะแต่ก่อนนี้จะ เราทำสีผมแรง
อืม
เขาบอกโอ้โหนกแก้วเขามาพูดต่อหน้าเราอย่างเงี้ยแต่ก่อนน่ะระเบิดเลยแต่ทุกวันนี้แบบอุ้ยก็บอกเวอร์
อืมอืม อืม อืม
แต่งตัวแบบคุมไม่อยากไม่มีผลต่อเราเลยไม่เป็นไรชอบอ่ะเอออัลเลาะห์ขอให้เราอยู่ในแบบอิสลามอะไรเงี้ย
อืม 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 อืม
ทุกวันเนี้ยก็แต่ว่าความว่าคนเราก็มีความผิดอดทนของเราอยู่
อืม
แต่ปัญหาสังคมมีอยู่เนี่ยที่ว่าอะไรนะแบบ จะไม่ค่อยยอมกันเฮ้ย
ค่ะ
ใช่
กูไม่ยอมอะอะไรเงี้ย
อืม
<laughs> ขอมา
ค่ะเหยียบเท้าก็ไม่ยอมแล้ว
ใช้คำพูดฉันไม่ยอมอะไรเงี้ย
ใช่
มีอยู่เรื่องหนึ่งวันนั้นดูข่าวมีคนซื้อข้าวมันไก่ใช่ไหมคะซื้อข้าวมันไก่เสร็จแล้วก็
<laughs> อะไรเงี้ย
โกรธโกรธเจ้าของร้านว่าเหมือนกับให้ไก่น้อยหรือไม่ให้น้ำแกงไม่ให้น้ำซุปอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้อะแล้วก็ทะเลาะกันเถียงกันปรากฏเถียงสู้ไม่ได้เถียงสู้ไม่ได้ก็กลับบ้านไป กลับบ้านไปเสร็จบ้านกับบ้านเขากับไอ้ตลาดขายข้าวมันไก่เนี่ยมันอยู่ไม่ไกลกันกลับบ้านไปกลับมาอีกทีไปเอาปืนมายิงพ่อค้าข้าวมันไก่
โอ้อาทำเลยละ
ตาย ทะเลาะกันด้วยแค่เรื่องนี้คุณผู้ชม
มีเยอะนะคะนี่
นะประมาณนี้
แบบนี้มีเยอะ
ใช่ใช่
ดูสิ
มีเยอะออก
ค่ะ
คือสมัยก่อนมันโอเคปาดรถขับรถปาดกันบ้างใช่ไหมเหยียบเท้ากันบ้างอะไรบ้างแต่นี่
ข่าวเยอะมากค่ะ
มันแค่ซื้อของข้าวมันไก่ห่อเดียวเนี่ย
ใช่ค่ะ ความรู้สึกคือเขาบังคับไม่ได้ไม่
เออ แล้วคุณคิดดูคุณเขาต้องกลับบ้านนะกลับบ้านมีเวลากลับบ้านไปแล้วก็กลับมาอีกทีหนึ่ง
คิด แค้น
คือช่วงนั้นมันไม่มีสติเลยไงอย่างน้อย15นาทีได้อะ ใช่ไหมคือบางทีคนเรามันอารมณ์ชั่ววูบขับรถปาดหน้ากันอารมณ์ชั่ววูบมันยิงกันได้แต่ว่า
เห็นไหมแค่ข้าว แค่ข้าวมันไก่
เคสนี้ใช่ไหมแสดงว่าคนเราทุกวันนี้เนี่ย แปลว่าอะไรคะแปลว่า1อารมณ์ร้อนเครียดนะสองก็คือไม่ยอมกัน
ใช่ค่ะ
คนไม่ยอมไม่มีจิตอภัยเมตตา
ถ้านี่คำนี้ คำนี้แหละค่ะคำว่า ไม่ยอม
ไม่ยอมไม่ยอม
ใช่ส่วนมากคนจะใช้คำนี้ว่าเรื่องอะไรต้องยอม
อืม อืม
แต่ลองมาหันแบบเหมือนท่านนบีบ้างดิ
ค่ะ
ท่านนบีจะแบบว่าเอยเฉยแบบว่าใครพูดอะไรก็คือไม่สนใจอะไรเงี้ยก็เลยอยากปฏิบัติแบบ
ค่ะ เป็นแบบอย่างใช่ไหม
เหมือน แบบอย่างแบบเฉยๆบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
เคยทราบเรื่องที่ท่านนบีเดินผ่านบ้านผู้หญิงคนหนึ่งแล้วผู้หญิงคนนี้เกลียดท่านนบีมากเลยแล้วก็เอาขยะเนี่ยจากหน้าต่างเขาว่าเทใส่หัวท่านนบีทุกวัน
อ๋อ อ๋อได้ อ๋อค่ะใช่ค่ะ
เคยได้ยินไหมคะ
เคยได้ยินค่ะ
ท่านนบีก็แบบ ไม่โกรธอะ
ไม่โกรธ
ยายเนี่ยดักทุกวันเลยเดี๋ยวรู้แล้วเดี๋ยวนบีต้องเดินมามูฮัมหมัดต้องเดินมา
ใช่ใช่ค่ะ
ก็จะเอาขยะจากข้างบนอะเทใส่ลงมา
ค่ะ
ไม่ใช่ชิ้นเดียวนะคือเทจากขยะลงมานะคะเป็นอย่างนี้ทุกวันจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่ง
ค่ะ
ท่านนบีก็เดินปกติเส้นทางต้องผ่านทุกวันปรากฏมีอยู่วันหนึ่งเอ๊ะวันนี้ขยะไม่ลงหัว
ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่มีใครเทขยะลงมาปรากฏทำไมรู้ไหมผู้หญิงคนนี้เขาป่วยเขาไม่ได้
ใช่
อืม
เทขยะลงมาเขาป่วยนบีขึ้นไปเยี่ยม
ค่ะ อืมอัลฮัมดุลิลลา
แล้ว
อืม
ห์
ก็ไปถามว่าวันนี้เป็นอะไรทำไมวันนี้ไม่เทขยะใส่ฉัน
เห็นไหม
ผู้หญิงบอกว่าป่วย
อือฮะ
พอรู้ว่านบีมาเยี่ยม คุณรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นผู้หญิงยอมรับอิสลาม
อืมอัลฮัมดุลิลลาห์ค่ะ
แล้วก็มาศึกษาศาสนามาเป็นมุอัลลัฟเหมือนอย่างที่เราเป็น
อ๋อค่ะ
ด้วยความที่ศรัทธาแล้วก็ประทับใจกับท่านนบีว่ามีด้วยเหรอมนุษย์คนไหนที่แบบฉันเทขยะใส่หัวทุกวันแล้วไม่โกรธ
ที่ไม่โกรธ อันนี้ก็เคยฟังค่ะ
ปรากฏ ขึ้น มาเยี่ยมด้วยซ้ำอันนี้อัลฮัมดุลิลละห์นะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
คือเวลาเราเล่าเรื่องพวกนี้เราต้องเตือนเป็นอุทาหรณ์แล้วก็นำมาปฏิบัติเพราะฉะนั้นในคำกล่าวกะลิมะฮ์ชะฮาดะห์ที่เราปฏิญาณตนก็คือนอกจากปฏิญาณว่าอัลเลาะห์เป็นพระเจ้าแล้วเนี่ยต้องปฏิญาณว่าท่านนบีมุฮัมมัดเป็น
ใช่ค่ะ
เป็นศาสนาค่ะ
รอซูลใช่ไหมคะเป็นศาสนาของพระองค์
เหมือนอาจารย์นี่จะสอนนักเรียนต้องใช้ความอดทนเยอะเนาะ
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่
ต้องอดทน
<chuckles> อดทน
<laughs> เป็นครูเป็นครู
<laughs> เป็นครู
ของ
เป็นครู
ต้องใช้ความอดทน
มุสลิมก็อดทนแล้วก็ให้อภัยกัน
ใช่ อดทนให้อภัยเมตตา
อืม
คิดยังไงกับคำว่ามุสลิมเหมือนเป็นพี่น้องเรือนร่างเดียวกันเอาคุณคอดียะก่อน
ที่ได้ยินมาเหมือนเรือนร่างเดียวกันแล้วก็สายเชือกเดียวกันมันจะคล้ายๆกับสายเลือดเดียวกันใช่คือเขารู้สึกว่า
ใช้เชือกเดียวกัน
ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนอยู่ในมุมโลกใบเนี้ยเป็นมุสลิมอะเราเป็นพี่น้องกันหมด
ค่ะ อืม
มีอะไรช่วยเหลือกัน
ค่ะ
แบ่งปันกันไม่ว่าจะเป็นความรู้
ค่ะ อืม
หรือ อาหารการกินอย่างล่าสุดที่พี่น้องประสบภัย
ค่ะ ค่ะที่ภาคใต้เนาะน้ำท่วม
ภาคใต้ใช่ที่น้ำท่วม ก็ทุกคนก็ช่วยกันใช่ค่ะ
ก็ช่วยกันค่ะใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นชาวซีเรียหรืออะไรก็แล้วแต่มุสลิม
ซีเรียด้วยยาตีมก็จะมีซีเรียอยู่วันนี้นะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะก็บอกว่าหากส่วนหนึ่งส่วนใดเจ็บปวดอีกส่วนหนึ่งก็ต้องเจ็บปวดด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อีกนิดเดียวเดี๋ยวเรื่องอื่นเดี๋ยวเราไปคุยกันมีตอนต่อไปที่คุยกันอีกนะคะคุณคอดียะห์ทุกวันนี้นิกาแล้ว
นิกาแล้วค่ะ
นิกาแล้วทำดีแล้วนะค่ะ
ค่ะอัลฮัมดุลิลลาห์ค่ะ
เป็นยังไงบ้างชีวิตครอบครัว
จะบอก <chuckles> บอกว่าอัลเลาะห์ให้ริสกีเยอะมากอัลฮัมดุลิลลาห์จริงๆค่ะไม่รู้จะพูดยังไง
ค่ะ อัลฮัมดุลิลละห์ต้องชูโกรมากๆนะ
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถละหมาดชูโกรขอบคุณพระองค์ได้นะคะไปละหมาดสุนัตขอบคุณได้นะคะ
ค่ะ
มาเจอกับสามีได้ยังไงคะ
ก็มาเรียนรู้ที่โครงการอบรมผู้สนใจอิสลามที่มูลนิธิสันติชน
ค่ะ
ก็เรียนรู้ได้ประมาณสัก2-3 เดือน
ค่ะ
ก็ ไปเจอกันที่เข้าค่าย
ค่ะ
เจอที่เข้าค่ายแต่ก็ยังไม่ได้คุยกันแต่บังเล่าให้ฟังว่า
อืมอืม บังเป็นพี่เลี้ยงแน่เลย
ก็ไปเข้าค่ายเหมือนกัน
เป็นพี่เลี้ยงใช่ไปเข้าไป
เอาเหรอ
เข้าค่ายเหมือนกัน
แต่เป็นพี่เลี้ยง
แต่ว่าเขาเป็นมุสลิมเดิม
ยังไม่ได้เป็นสตาฟก็คือเป็นแบบมาเรียนรู้เหมือนกัน
แต่เก่ง
ไม่แต่เขาเป็นมุสลิมเดิม
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อมุสลิมแล้วก็มาเรียนรู้ได้เหมือนกันเหรอ
ได้ค่ะมาช่วยงานในของโครงการด้วยใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อมาช่วยงานด้วยอ๋อค่ะค่ะ
ก็มารู้ทีหลังว่าบังเริ่มจะมองเราตอนที่เข้าค่ายแต่ก็มาคุยอีกทีหลังเข้าค่ายแต่ว่าที่คุยกันก็คือคุยในเรื่องศาสนามาสอนเราแต่เราก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมสอนเราบ่อยจังอะไรอย่างนี้
อ๋อ ศาสนา อืม <laughs> แล้วผู้ชายมุสลิมในทัศนะของคุณคอดียะห์เนี่ย
ค่ะ
น่าประทับใจตรงไหนบ้าง
น่าประทับใจคือ มีความรับผิดชอบ
อืม
คือเท่าที่นิกามาเลย
อืม
คือจะเป็นแบบ ตามที่ในหะดีษ
อืม
บอกว่า
เป็นผู้นำ
ผู้ชายเป็นผู้นำแล้วก็รับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายของครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สอนเราเรื่องศาสนาแนะนำ
อืม
เราละหมาดผิดละหมาดถูกหรือกินของที่ไม่ถูกต้องตามศาสนา
อืม
เป็น ของฮาลาลของฮารอมอย่างนี้
อืม ค่ะเขาจะสอน
บางก็จะคอยสอนให้
แสดงว่าการมีครอบครัว ดีกว่าอยู่เป็นโสดจริงหรือไม่จริง
จริงค่ะ เพราะว่าก็ตอนที่
<laughs>
เรียนได้สักพักหนึ่งขอดุอาไว้ด้วยว่า
ค่ะ ว่า
ถ้า ถ้า พระองค์ ถ้าข้าพเจ้าได้เรียนรู้ศาสนาอิสลามแล้วข้าพเจ้าอยู่คนเดียวอะค่ะอยากให้พระองค์ ส่
ส่งใครมา
งใครมาสักคนที่พระองค์คิดว่าใช่
ดี
ดีสำหรับเราให้มาดูแลเรา
อืม ค่ะ
ดุอาไม่ถึงเดือนนะคะ
นะหมายถึงว่ามุสตายับมากเลยนะ ต้อง วัวรับเนี่ยจะดีอย่างตรงนี้นะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
อัลเลาะห์ทดสอบมากเท่าไหร่ซอบัตมากเท่าไหร่ดูอาจะยิ่งมุสตายับเท่านั้น
ค่ะ
รู้สึกไหม
ค่ะ
นะเป็นดูอาที่มุสตายับก็คือดูอาที่เราทรงโปรดตอบรับเราจะทรงสงสารทรงเห็นใจนะคะแต่ว่าต้องกติกาก็คือต้องอีหม่านนะ อีหม่านศรัทธาต้องแข็งนะคะคุณ
ค่ะ
ค่ะ
อาจจะปฏิบัติไม่ถูกหรอกอาจจะอ่านกุรอานไม่เก่ง
ขอดุอา
เท่าคนที่เขาเป็นมาแต่เดิมใช่ไหมเราสู้เขาไม่ได้เขาสตาร์ทกันไป10ก้าวแล้วอะเรายังเพิ่งเดินก้าวที่1อยู่เลยอะถูกป่ะเราสู้เขาไม่ได้แต่หัวใจของความศรัทธาเราก็เข้มแข็งไม่น้อยไปกว่าเขาทุกวันนี้สองท่านนี้ดูอาอะไรบ้างคะเวลาที่เราขอดูอากับพระองค์ซอลิฮะ
ใช่ค่ะ ขอดุอา ใช่ค่ะใช่ค่ะ ขอให้อยู่ในศาสนาของอัลเลาะห์ แล้วก็ขอให้ศึกษาปฏิบัติ ให้แบบเหมือนพระองค์ชักนำให้เรื่องที่ถูกให้กับเราอะ
อืม
ดุอาตลอดว่าสิ่งไหนที่ บ่าวอะทำผิดขอให้ห่างแต่ว่าให้ทำในเรื่องศาสนาให้ถูกต้องจะขอและให้อยู่ในศาสนาของพระองค์ตลอดไป
อืม อืม
อามีน
จนถึงวันสิ้นลม
สิ้นลมใช่ค่ะ
ค่ะของคุณคอดียะล่ะคะ
ของภรรยาก็ทุกครั้งที่ละหมาดเลยก็จะบอกว่าขอพระองค์อภัยโทษให้กับข้าพเจ้าสามีข้าพเจ้าครอบครัวข้าพเจ้า
ค่ะ ค่ะ อืม
ให้พ้นจากไฟนรกทั้งในโลกดุนยาและโลกอาคิเราะห์แล้วก็ขอดุอาให้ข้าพเจ้ามั่นคงในศาสนาอิสลาม ทั้ง โลกนี้และโลกหน้าค่ะ
อามีนค่ะนะคะ
ค่ะอามีนค่ะ
เราคงต้องช่วยกันขอดุอาให้กับเธอทั้งสองคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะให้ได้อยู่ในหนทางของอิสลามดุอาหนึ่งที่เราต้องขอก็คือขอให้เราได้ตายใน
ค่ะ
ในหนทาง
หนทางของพระองค์
ค่ะ
ใช่
เราอาจจะเลือกเกิดไม่ได้คุณผู้ชมค่ะเราเลือกเกิดไม่ได้ถ้าเราเกิดได้เราก็อยากเกิดมาในครอบครัวมุสลิม ถูกไหมเราจะได้ไม่ต้องมานั่งดิ้นรนตะเกียกตะกายขวนขวายหาความรู้ด้วยตัวเราเองนะคะอาจจะโดนคนไม่เข้าใจบ้างอะไรบ้างต่างๆนานาครอบครัวเดิมเราก็ไม่เข้าใจเพื่อนฝูงเราก็แปลกใจเราต้องมานั่งปรับตัวนับหนึ่งกันใหม่ เราเลือกไม่ได้การเกิดแต่เราก็อยากที่จะตาย ในหนทางของพระองค์
ใช่แล้วเป็น
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
คนดี
ใช่ค่ะ
เนาะเราอยากเป็นอย่างนั้นก็ขอดุอานะคะ
ของอัลเลาะห์
ค่ะ
สุดท้ายละ ให้กำลังใจนิดหนึ่งคนที่เป็นมุอัลลัฟซอลิฮะเชิญค่ะ
อืมค่ะก็ อย่าท้อนะคะแม้ว่าเราจะเจอกับบททดสอบที่พระองค์แบบว่า ในครอบครัวของเราไม่เข้าใจเราที่เราก้าวเข้ามาเป็นมุสลิมเป็นอิสลาม ก็ให้เข้มแข็งและอดทน ให้ เหมือนว่า ส่วนมากจะมีปัญหากันในครอบครัว
ครอบครัวเดิมที่เขาอาจจะไม่เข้าใจ
ใช่ค่ะ ไม่เข้าใจเราอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็คือต้องเข้มแข็งแสดงให้เขาเห็นนะคะว่าอิสลามเปลี่ยนแปลงเราไปจริงๆ
อยากเข้มแข็งและอดทน ใช่ค่ะ
เรานิ่งขึ้นเราใจเย็นขึ้น
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คือ เราให้มาศึกษาที่โครงการสันติชนเนี่ย
อืม
เรากลับไปใช้ชีวิตแบบทำให้เขารู้ว่าอิสลามเรายิ่งใหญ่
ค่ะ
ค่ะอัลลอฮฺอักบัรค่ะ
ค่ะคอดียะค่ะ
ค่ะก็ฝากพี่ๆน้องๆที่กำลังเรียนรู้เรื่องศาสนาอิสลามนะคะก็เช่นกันค่ะขอให้อดทนแล้วก็ขอดูอาถึงแม้ว่ายังไม่ได้รับอิสลามหรือรับอะไรก็ตามพยายามดูอาต่ออัลเลาะห์อัลเลาะห์จะให้มากกว่าสิ่งที่เราขอและให้สิ่งที่ดีแล้วก็จะชี้นำแนวทางทุกอย่างให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ
ค่ะนะคะเป็นกำลังใจที่ดีมากเลยนะคะสำหรับผู้ที่ประสบการณ์จริงนะคะผ่านบนเส้นทางสายนี้มาจริงๆนะคะขออัลเลาะห์ทรงโปรดตอบแทนความดีงามให้กับทั้งคุณซอลิฮะนะคะคุณสุพิศราพลเยี่ยมและคุณชนาการกอกลิ่นหรือว่าคุณคอดียะนะคะขอให้เธอทั้งสองคนนั้นได้อยู่ตั้งมั่นอยู่ในหนทางของพระองค์นะคะเป็นมุสลิมที่ดีพร้อมสมบูรณ์และปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างที่ดีต่อๆไปด้วยนะคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะเรา3คนนะคะถือโอกาสนี้ลายาตีมทีวีไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปหลัง
ค่ะ
17 น.แบบนี้กับเส้นทางสายใหม่ที่นี่ยาตีมทีวีค่ะลาไปพร้อมๆกันก่อนเลยนะ
ค่ะ
ค่ะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله.